โอเคนะครับก็สวัสดีวัยรุ่นสเวดากองสบงนัมเบอร์ด้วยนะครับก็วันนี้เราจะทำการมาหาเป็นเผ่ามิง V สอง กันนะครับผมซึ่งผมได้ทำการฟาร์มอันนี้มาแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะครับฟาร์มมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแครอทนะครับผมฟาร์มมาสักนิดนึงแล้วนะครับน่าจะพอนะคุณผู้ชมนะครับ แปดพันหนึ่งร้อย กว่าๆแล้วนะครับก็บอกเลยนะครับว่ากูนั่งฟาร์มมาสามวันนะคุณผู้ชมเออกูนั่งฟาร์มมาสามวันแล้วนะคุณผู้ชมเออนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะเอาไปใช้ทำเผ่ามิง V สอง ได้ครบหรือเปล่าไม่รู้มันพอหรือเปล่านะน่าจะพอแหละเอาจริงแล้วแต่ก่อนอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดก่อนนะครับโค้ดนี้เป็นโค้ดที่ได้ ยี่สิบห้า gem นะเผื่อใครเอาไปใช้กันนะคุณผู้ชมนะครับผมไปใช้กันได้เลยนะครับโค้ดนี้เลยขอเปลี่ยนเป็นแบบว่าซีรีส์อื่นก่อนแล้วนะครับนี่เลยนะคุณผู้ชมมาไปดูดีกว่านะครับว่าที่แรกเนี่ยเป็นที่ไหนนะครับโอเคเราไปที่ที่แรกกันดีกว่านะคุณผู้ชมมาที่แรกจะอยู่ที่เกาะใหม่นะคุณผู้ชมนะครับเป็นเกาะเดนโลซ่านี่นะครับว่าแต่มันอยู่ตรงไหนวะเอาโอเคตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงมาต้องพูดก่อนนะครับว่าคลิปนี้อาจจะเสียงไมค์อาจจะดังหรือแตกหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือพี่เอาไมค์ออกไปไกลมากเลยนะน่าจะประมาณโอ้โหหนึ่งคืบศอกได้อะคือไกลมากคุณผู้ชมถ้าดังอีกกูไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วนะแม่งไอ้เหี้ยโคตรดังเลยแต่ละอันแต่ละคลิปโอเคนะครับจะอยู่ที่เกาะนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับเป็นเกาะข้างหน้านี้เราเลยนะโอเคแต่ผมไปดูมาเขาบอกว่ามันอยู่แถวตรงเนี้ยแถวตรงไหนไม่รู้อะแถวตรงไหนไม่รู้อะแต่มันอยู่แถวเนี้ยนะคุณผู้ชมอันนี้คือที่แรกนะครับมันจะเป็น เอ็น พี ซี นี่ไงตัวนี้ใช่ไหมนี่เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับอันนี้เป็นกล่องใหม่นะ สวัสดีข้าต้องการแครอทแปดชิ้นและห้าแสนท่านพอจะแบ่งให้ข้าได้ไหมได้เลยเดี๋ยวนะต้องใช้เงินด้วยเหรอวะเนี่ย โอเคครับแล้วก็ quest ที่สองนะครับเขาบอกว่ามันอยู่แถวตรงนี้นะคุณผู้ชมนะครับอยู่แถวตรงนี้หรือเปล่านะครับคือผมอยากได้เผ่ามิงนะครับก็เลยมาลองทำดูนะเผื่อจะแบบว่าเออแบบว่าน่าทำดีนะครับทุกผู้ชมแต่ทำยากมากนะครับต้องเก็บอันนี้สิบหกอันนะคุณผู้ชมนี่เลยนะครับความเข้าใจเผ่ามิงของคุณเพิ่มเป็นระดับที่หนึ่งโอเคผมได้เผ่ามิงมันเป็นระดับที่หนึ่งละที่ต่อไปนะครับจะเป็นนี่เลยนะครับข้างบนเดดโลซ่านะครับมันจะเป็นนี่เลยนะครับข้างบนนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าถ้วยละกันกูเรียกว่าถ้วยละกันเนาะเออมันจะอยู่ตรงนี้ป่ะใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าโอเคใช่นะครับข้าต้องการแครอทสามสิบสองอันนะครับพอแบ่งค่าหรือเปล่าได้เลยนะครับไปเลย ส่วนอันที่สี่นะครับจะอยู่ที่เกาะเออเขาเรียกว่าเกาะนี้นะคุณผู้ชมเป็นเกาะทะเลทรายซาฮารานะคุณผู้ชมไม่ใช่นะไม่ใช่ทะเลทรายซาฮาราเรียกว่าเกาะอะไรไม่รู้เรียกว่าเดดทันดาเดี๋ยวผมเรียกว่าเกาะทะเลทรายซาฮาราแล้วกันนะครับต้องเลเวล สามพันหนึ่งร้อย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าตัวที่สี่เนี่ยมันจะใช้เท่าไหร่ว่ามันคูณสองไปเรื่อยนะผมบอกเลยว่าใช้เยอะมากสำหรับ quest นี้อ่ะตอนนี้เรามาถึงสเตไลสเตไลเฉยเลยสเตไซอู้กูพูดเลยเนี่ยทะเลทรายซาฮาราแม่งพูดเป็นสเตไลเฉยเลยนี่นะครับนี่เลยตัวนี้นะครับเป็นตัวเอออ่า quest นะครับหกสิบสี่อันนะครับคุณผู้ชมอันที่สี่นะครับจัดไปเลยนี่ไง ความเข้าใจมิงระดับที่สองโอเคโอเคครับส่วนตัวต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมขอหาเกาะก่อนเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้อะอยู่ข้างหน้าเลยนะคุณผู้ชมตรงนี้นะครับนี่เลยข้างหน้าเราโอเคนะครับจะอยู่ที่เกาะนี้นะคุณผู้ชมนะครับโอเคนี่เลยนะครับผมบอกนะว่าเผ่ามิงเนี่ยใครจะทำต้องฟาร์มแครอทเยอะๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับบอกเลยว่าฟาร์มโคตรนานนี่นะครับอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับตัวที่ห้าหรือเปล่านี่ไงนะครับตัวที่ห้าโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอันนะคุณผู้ชมโอ้โคตรแพงเลยแม่งเอ้ยนี่นะคุณผู้ชมได้แล้วนะครับส่วนเกาะต่อไปนะครับอยู่ที่เกาะนี้นะคุณผู้ชมเป็นเกาะโลฟอินแลนด์นะครับซึ่งก็จะอยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับน่าจะไกลนิดนึงนะคุณผู้ชมแต่ว่าเรามีขนมังกรแล้วก็จะบินไวหน่อยนะครับวันนี้โอเคเราไปตรงไปดูข้างหน้าเลยกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะสำหรับใครที่อยากจะทำนะครับก็พี่แนะนำว่าต้องใช้แครอทประมาณ แปดพันสองร้อย อันนะคุณผู้ชมแต่เผื่อๆไว้นิดนึงนะครับประมาณสัก แปดพันสองร้อย อันนะคุณผู้ชมนะครับก็มันใช้ไม่ถึงหรอกนะครับมันน่าจะเกินมามาสิบกว่าอันนี่แหละแต่คือทำไปเผื่อๆไว้ก่อนนะคุณผู้ชมแบบเลขกลมๆนะครับอะไรประมาณนี้ เอาจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าขนมังกรมันดูบินช้าๆไงก็ไม่รู้นะมันดูบินช้าๆมัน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 ไม่ไปเลยอ่ะมันดูแบบยังไงไม่รู้อ่ะมันเป็นมังกืออ่ะเย่นะครับนี่เป็นตัวที่หกแล้วหรือเปล่าน่าจะตัวที่หกแล้วหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เลยโอเคข้างหน้าเรานะคุณผู้ชมนี่นะครับ ขอดูหน่อยสิใช้เท่าไหร่หนุ่ม สองร้อยห้าสิบหกอันโอเคยังได้อยู่ผมเป็นมิงระดับสามแล้วว่ะความเข้าใจคุณเพื่อนมันเป็นระดับสามโอเค thank you ส่วนเกาะต่อไปเป็นเกาะ Skull Island นะครับเป็นตัวต่อไปนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคุณผู้ชมอยู่ข้างกันเลยนะครับอยู่ข้างๆเราเลยนะครับอยู่ข้างหน้านี่เองนะคุณผู้ชมโคตรใกล้นะครับจะอยู่ข้างๆกันแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับใช่ป่าวะใช่เกาะนี้หรือเปล่าวะหรือว่ากูมาผิดเกาะวะก็น่าจะเป็นเกาะนี้นะใช่เกาะนี้หรือเปล่าวะนะครับน่าจะเป็นเกาะนี้แหละนะคุณผู้ชมนี่ครับ Skull Island อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่เลยนะครับโอเคใช่แล้วนะครับนี่เลยนะครับค่าต้องการห้าร้อยสิบสองชิ้นนะคุณผู้ชมโอ้อย่างเยอะเลยแม่งเอ้ยส่วนเกาะต่อไปนะครับก็ข้างหน้าเลยนะครับเกาะนู้นเลยนะครับข้างหน้าเรานะครับถัดจากเกาะนี้ไปก็เป็นด้านขวานะคุณผู้ชมนะครับขวาหรือซ้ายแหละนะคุณผู้ชมเกาะนี้นะครับ Soldier Headquarter นะครับเป็นเกาะ Quarter นี่เองนะครับนี่เลยไปเลยนะคุณผู้ชมจะคูณสองไปเลยใช่ไหมเมื่อกี้ก็ห้าร้อยสิบสองคูณสองอีกก็เป็นพันกว่านะผมบอกเลยว่าโคตรเยอะนะคุณผู้ชมใครจะฟาร์มคิดดีๆนะผมบอกเลยเพราะว่าฟาร์มนานอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมตีไปประมาณสักประมาณชั่วโมงละพันนะครับผมฟาร์มได้ประมาณชั่วโมงละพันนิดๆนะประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับบอกเลยว่านานมากแต่ผมแบ่งฟาร์มสามวันไงก็เลยแบบว่าจะนานนิดนึงนะครับโอเคอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนี่เลยนะครับไอ้เจ้าตัวที่แปดนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ โอเคกูเป็นความเข้าใจพิงระดับสี่แล้วโอเค thank you มากส่วนเกาะต่อไปเราจะไปนะครับมันเป็นเกาะที่มีชื่อว่า Pirate Skull Island นะครับเดี๋ยวหาก่อนอยู่ตรงไหนวะ โอเค Pirate Skull Island กูอยู่ตรงไหนเอานี่ไงนะคุณผู้ชมอยู่ข้างเลยนะครับนี่เลยนะครับอยู่ข้างบนนิดนึงนะครับของแผนที่นะคุณผู้ชมนะครับจะอยู่ตรงนู้นเลยข้างหน้าเราเลยนะครับก็ต้องบอกตรงเลยนะครับว่าเผ่านี้ทำยากไหมก็ไม่ยากนะครับแต่ต้องใช้เวลาทำในการทำเนี่ยเรียกได้ว่านานหน่อยนะเพราะว่ามันต้องเก็บแครอท แปดพัน อันนี่แหละนะครับมันเลยนานตรงนี้นะครับบอกเลยว่าใครจะฟาร์มเนี่ยคิดดีๆนะเพราะว่ามันใช้เวลาโคตรนานนะประมาณหนึ่งวันเต็มๆน่าจะได้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันใช้เวลาโคตรนานจริงๆนะคุณผู้ชมนี่นะครับมาอยู่นี้ดีกว่านะนี่เลยนะครับตัวที่เก้าแล้วหรือเปล่าวะน่าจะเก้าแล้วมั้งอยู่ประมาณตรงนี้นะ ตรงนี้โอเคนี่เลยนะครับใช้ สองพันสี่สิบแปด อันดูดิ มันเยอะมากเลยนะ แล้วก็ตัวต่อไปเรากลับไปที่นี่เลยนะครับ ที่เกาะเริ่มต้นของเราเกาะวาโนะนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปกันนะคุณผู้ชมมันอยู่ที่ไหนวะ กูหาไม่เจอซะงั้นนะ นี่ Japan Island นะคุณผู้ชมนะครับ Japan Island ก็เป็นเกาะเริ่มต้นของโลกสองนี่นะครับ ก็ไปกันเลยนะคุณผู้ชมไป นี่ครับ เรามาอยู่ที่ Japan Island แล้วนะครับ หรือว่าเกาะญี่ปุ่นนี่เองนะครับ เออเฮ้อเกาะวาโนะ คุณนี้โอเค let's go boy มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เป็นคุกนะครับคุณผู้ชมเป็นแบบที่ขังคุกในมานี้นะครับ ก็จะเป็นแบบว่า เออไอพวกขี้คุกนั่นแหละนะคุณผู้ชม ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลย Castle นะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะ โอเค นี่นะครับ ตัวที่สิบนะคุณผู้ชม สี่พันเก้าสิบหก แม่ ผมเหลือ สี่ อันนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการรับเผ่ามิงกันนะครับ เมื่อเราทำครบ สิบ อันแล้วก็เหลือสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมคือการไปรับเผ่ามิงนี่นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำ quest ทั้งหมดครบ สิบ อันแล้วนะครับ เราก็จะต้องกลับไปที่ที่ไหนวะ ที่เกาะใหม่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมที่เกาะใหม่ล่าสุดก็อยู่ตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมเกาะตรงนู้นเลยนะครับ ตรงนู้นเลยข้างหน้าเราเลยนะครับ เกาะเนี่ยเกาะนี้นะคุณผู้ชมนะครับ ฟอริโอเร่นั่นเองนะครับโอเคครับเราก็ตรงมาเลยนะครับ จะอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ นี่ให้เราสังเกตง่ายมันจะมีเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นกำแพงเมืองจีนที่มันติดอย่างเงี้ย ไม่ <laughs> ใช่กำแพงเมืองจีนนะกูพูดเล่น มันอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นบ้านตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นปะนี่เลยนะครับ แล้วก็อยู่ข้างในนี้ โอ้ my god ในที่สุดกูทำเผ่ามิง วี สอง ได้แล้ว โอเคกดกันเลย โอ้ดูน้ำมันใจตัวน้อยนี่สิ ช่างมีเมตตาซะจริงเลยนะข้าจะเป็นพลังที่แข็งแกร่งกับเจ้าถือเป็นการตอบแทนและกันโอเค thank you very big อ่ะกูได้แล้วเออแล้วเผ่ามิงกูมาแล้ว แล้วกูติดอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ เหมือนว่าผมจะติดบั๊กอะไรไม่รู้นะคุณผู้ชมเหมือนมันออกไม่ได้นะครับ แล้วก็มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมตอนนี้ โอเค ผมรีตัวละครเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราได้เผ่ามิงหรือยังนะคุณผู้ชมนะครับ มิง วี สอง เราเองนะคุณผู้ชม มาเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเอาผ้าคลุมออกด้วย โอเค มาดูกันนะครับ เราได้เผ่ามิงหรือยังนะคุณผู้ชมนี่นะครับ กูมีหางแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชม ผมมีหางแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกลายเป็นเผ่ามิง วี สอง แล้วเองนะคุณผู้ชมนะครับ ก็โอเคสำหรับใครที่อยากจะทำนะครับ ก็มาลองทำกันได้นะครับ เผ่ามิง วี สอง บอกเลยว่าเป็นเผ่าที่ทำอะไรได้ก็ไม่รู้นั่นแหละนะครับ คือวิ่งเร็วนะครับคุณผู้ชมหลักๆ ก็จะเป็นวิ่งเร็วอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ถามว่าทำแล้วคุ้มไหม ไม่น่าคุ้มนะ <laughs> ไม่น่าคุ้มเพราะมันต้องเก็บตั้ง แปดพัน อันเลย แต่ถ้าใครทำก็ทำได้นะครับ มันก็จะเออช่วยเพิ่มในการเล่นที่มันดีขึ้นอะไรมานี้นะครับ แต่ถามพี่ว่าทำดีไหมเออพี่ว่าไม่น่าทำเนาะ เพราะว่ามันดูยังไงไม่รู้อะแล้วกูบั๊กด้วย โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หางของเผ่ามิงนะคุณผู้ชมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ หากใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยไอ้หน้าตูดโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าทำอะไรต่อไปดูกัน